สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ SC ครับพบกับแบ่งปันพระแท้ EP ที่ 21 นะครับเป็นพระแท้สากลรับประกันพระแท้ VIP มาพบกันที่องค์แรกเลยครับ องค์นี้เป็นเหรียญปลดหนี้หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเป็นรุ่นยอดนิยมของหลวงปู่หลิวนะครับองค์นี้เป็นโค้ดยาวนิยมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำความไทยให้อย่างดีนะครับองค์นี้แบ่งปันที่20ใบเทา รับเสด็จ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะครับสร้างปี 2536 องค์นี้เป็นพิเศษนะครับ3โค้ดอย่างสวยเลยนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในพารา3ใบเทา หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นคุกเข่านะครับองค์นี้แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้าย องค์นี้เป็นสามชายนิยมนะครับแบ่งปันในพารา3ใบเทา ปิดตาหลวงปู่แก้วกีเกสาโลนะครับ สร้างปี 2519 องค์นี้มีจานนะครับ2ตัวแล้วก็พระเดิมสวยเลยเป็นยอดนิยมของหลวงปู่แก้วอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แบ่งปันในพารา15ใบเทา องค์พ่อจตุคามรามเทพ หลวงพ่อเกษมเขมโกออกวัดพระพาปี 17นะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้ให้เรียบร้อยอย่างดีนะครับองค์นี้แบ่งปันในพารา4ใบเทา ล็อกเก็ตนะครับหลังทองแดงนะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ จังหวัดสระบุรีสร้างปี 2565 องค์นี้นะครับชื่อดีนามมงคลของดีสระบุรีแบ่งปันในพารา2ใบเทา เนื้อเงินนะครับ ลงยาหน้ากากทองคำนะครับ สร้างปี 2563 เป็นหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระชื่อดีนามมงคลของดีสระบุรีนะครับ องค์นี้เป็นนัมเบอร์53แบ่งปันในพารา4ใบเทา หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับเป็นเหรียญ6รอบนะครับของดีอยุธยาถือว่าเป็นสายเหนียวอีกหนึ่งองค์นะครับสร้างปี 2528 แบ่งปันในพารา3ใบเทา หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับรุ่นรับเสด็จองค์นี้พิเศษ3โค้ดเช่นเดียวกันแต่พิเศษกว่านั้นเป็นผิวไฟนะครับซึ่งสร้างน้อยมากๆในหลักพันองค์นะครับแบบนี้แบ่งปันในพารา4ใบเทา แอปเปิลนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงตำนานยันตะก้อนะครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมทองพร้อมใช้ให้อย่างดีนะครับถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับสร้างปี 2521 องค์นี้แบ่งปันในพารา9ใบเทา ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นพระแท้นิยมสากล แล้วก็รับประกันพระแท้ VIP ให้สำหรับนักสะสมมือใหม่ผมยินดีดูแลให้นะครับไก่ SC ต้องขอตัวเพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ